สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Line Rangers นะครับผม โดยคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาทำการอัพ Brown นักร้องให้ขึ้นร่าง hyper นะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ค่อนข้างโหดนะครับ ถึงว่าจะยังไม่เป็นร่าง hyper เท่าที่ลองเล่นมานะครับ เป็นตัวที่ damage แรงนะครับ ระยะโจมตีก็ค่อนข้างไกลครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็อัพเลเวลครับ เอาตัวนี้ไปครับ เอาตัวอะไรต่อไปดีนะ หาต่อครับ หาต่อยาวๆครับ เออ ตัวนี้เก็บเอาไว้ใช้ใส่รูบี้ครับ ไปครับ หมากรุก สมชาย อีกตัวเดียวครับ เอาตัวนี้ใส่ไปเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับ มาดูค่าพลังกันครับ โดยเซตเกียร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นเซตเกียร์นะครับ แล้วพลังโจมตีตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าละ เอ้ย อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ ส่วนเลือดอยู่ที่ สิบห้าล้านนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่น พี วี พี สักตาครับ โทว่าผมขาดกบอีก เอ่อ สิบสองตัวนะ ถึงจะเป็นร่างอัลตร้าแม็ก แล้วค่อยจะสลับเป็น hyper นะครับ ต้องลองครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ ไม่ตีก็ไม่รู้อ่ะ ของมันต้องลองครับ ถอยไปครับ Brown นักร้อง จะเห็นได้ว่า Brown นักร้องเนี่ยมันยืนอยู่ ระดับเกือบระดับเดียวกันกับ เจสแสงเลยนะ และเป็นตัวที่ damage แรงมากๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ก็ ขอให้สุ่มได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะ ตัวมันดีจริงๆนะครับ เป็นตัวที่ น่าสนใจนะครับ มีทั้ง ยกเลิก ทักษะอมตะนะครับ แล้วก็ หรือทะลุอมตะนะครับ แล้วก็ มีต้านลำนำเย้ายวนด้วยนะครับ เป็นตัวที่น่าสนใจนะ ผมได้มาผมยังรู้สึกว่าผมดวงดีอยู่เลย ตอนนี้ผมก็ดองตั๋วกาชานะครับ ตอนนี้ก็ดองได้ประมาณ เก้าสิบตั๋วแล้วนะครับ เอาไว้ใช้ตอนรอบโคลาโบนะครับ เผื่อมีคู่เทพเจ๋งๆมานะครับ ส่วนเกียร์ก็ว่าจะ ยังไม่สุ่มนะ ไว้ เก็บรูบี้ไว้ให้ได้เยอะๆก่อน หลักพันนู่นแหละ ไม่รู้ว่ากี่พันอะแต่อยาก อยากเอาชัวร์เนาะ อยากให้ ไอ ดี มันได้ดีอะ ก็ว่าจะต้องเก็บไปก่อนครับ อ่า อันนี้ก็ชนะอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูเซตเกียร์ของเขากันครับ สำหรับทีมป้องกันของเขานะ เซตเกียร์ ก็ถือว่าเป็นมีเกียร์จันทรานะครับ เป็น มีเจ็ดดาวอยู่ มันเป็น Ranger ตัวเก่าเนาะ มันก็เลย ไม่ค่อย โหดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทีมของผมมันเป็น ไอ ดี สร้างใหม่ไง ตัวมันก็ เป็นค่าปัจจุบันมันก็ดีกว่านะครับ ผีจีนผมเอามาไว้ใช้แทน ตัวของ หมากรุกนะครับกำลังหาหมากรุกอยู่ ซึ่งมันไม่ได้สักทีมันได้แต่ ตัวเกลือนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวกาชาได้ แปดสิบหก ใบครับ ใกล้ได้ เก้าสิบ ใบแล้วนะครับ ก็ ต้อง ดองกันไปยาวๆครับ รูบี้ตอนนี้ก็ หกร้อยเจ็ดสิบ มาดูระยะเวลา ผลิตมันจะเท่ากับเท่าไหร่ ห้าจุดห้า หรือเปล่า หรือว่ากี่วิ สร้าง Ranger ใหม่เนี่ย ของผมเนี่ย สร้างประมาณ เจ็ด วินะครับ จาก สิบเอ็ด วินะครับ เพราะว่าผมใส่ เกียร์ช่องแรกนะครับ เป็นระยะเวลาที่สร้าง Ranger มันลดลงนะครับ ผมไปดูลีกตำนานมาเนี่ย พลังมันเยอะมากเลยนะ ไอ้พลังตัวของ Brown นักร้องเนี่ย มัน เอ่อ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ ห้าล้านนะ เห็นหลายๆคนเนี่ย อันนี้อยู่ที่ สี่ล้านนะครับ ของคนนี้เนาะ ของอันดับหนึ่งนะครับ แต่เฉลี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าล้านนะครับ อ่า อันนี้ไม่มี เดี๋ยวดูทีมหนึ่งดิ เป็นไปไม่ได้เหรอ คนนี้เขาไม่เล่นนะครับ ไม่เล่น อ๋อ เมื่อกี้มันหลีกทอง <laughs> ลืมไปครับ ไม่ใช่หลีกตำนานครับ นี่ คนนี้เห็นไหมครับ ห้าล้าน แรงมากๆครับ เดี๋ยว อันนี้มีเจสแสงไหม อยากเห็นเจสแสงนะครับ อ่า เจสแสงเขามีนะ เห็นไหม เจสแสงมันพลังแค่ สามล้านเองนะ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเกียร์ด้วยแหละครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้เนี่ย damage มันแรงนะครับ และ skill มันดีนะครับ มันดีมากๆสำหรับผมเนี่ย ก็ต้องเก็บกันไปต่อไปครับ บอกเลยว่าเก็บยาวๆครับ ด่าน hard ผมเริ่มตันแล้วนะ ผม เริ่มตันในที่นี้ไม่ ไม่ได้ว่าเล่นไปจนถึงด่าน เจ็ดสิบนะ ด่านเจ็ดสิบใช่ไหม ตอนนี้มันถึงด่านไหน ถึงด่านเท่าไหร่ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าถึงด่านเท่าไหร่ แต่ว่าผมตันที่ด่านยี่สิบสามนะ เล่นไปต่อไม่ได้นะครับ มันตึงครับ ต้องรอไปอีกครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ